สวัสดีครับผม FC รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาเบิ่งรถไถฟอร์ดครับ อาจารย์ใบไถผานสามครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไถผานสามครับผม ไร่ละ600ครับมื้อนี้ ถืกหรือแพงครับผมนี่ คอมเมนต์มาเบิ่ง สายหูดวังหินครับนี่ โอ้ย เพียงหัวเข่าเลยเบิ่งติล่ะ สังเกตฮองขี้ไถโลดครับพี่น้อง ปาดทีโธ เพียงหัวเข่าเลย มื้อนี้ไถผานสามของเคเคนี่ไร่ละ600ครับผม <coughs> มันถืกหรือมันแพงครับผม มันคุ้มค่าน้ำมันบ่ครับนี่ ลองคอมเมนต์มาเบิ่งครับนี่ ไร่ละ600ครับผม ใส่ผานสามเลยมื้อนี้ครับ กับอาจารย์ใบเฮามื้อนี้ จังซี่เลยครับผม เจ้าของนาเพิ่นพอใจหลายครับ จังซี่เลย โอ้ ไถเข้าเลิกเข้าดีเลย ไถงามครับผม ขี้ดินก็ขี้ดินแบบกำลังไถเลย กำลังไถม่วนๆเลยล่ะครับนี่ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาติดตามเบิ่งอาจารย์ใบเฮานี่ล่ะ เว้ย เฮ็ดผานสามเลยว่ามื้อนี้ โอ้ย ไร่ละ600ครับผม คุ้มค่าบ่ครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เบิ่งโลดครับ ระบบการไถของอาจารย์ใบนี่จังซี่เลย เบิ่งติล่ะ แต่ว่าเข้าใกล้บ่ได้ครับ ไง เบิ่งโลดครับพี่น้อง เบิ่งโลด ผลงานเฮามื้อนี้ เบิ่งโลด จังซี่เลยแหละครับ ผลงานออกมาดีครับผม ถ้า FC ได้จ้างเพิ่นผู้ใบนี่ ถือว่าบ่ผิดหวังครับ บ่ผิดหวัง <coughs> เพิ่นผู้ใบได้หากินต่างถิ่นได้มื้อนี้ โอ้ย เดี๋ยวได้ออกมาไกลเติบเลยครับนี่ บ่แม่นสิพอ 7-8 กิโลอยู่บ่นี่ ขี่รถมาเรื่อยๆครับ เบ้ย ถืกใจหลาย สังเกตเบิ่งโลดครับ สังเกตเบิ่ง สังเกตเบิ่งฮองขี้ไถโลด โอ้ย ซื่ออาลาดครับพี่น้อง บ่มีหม่องติเลยว่ะ เพิ่นผู้ใบทำงาน บ่มีเลย ทำงานดี ทำงานดีครับผม สังเกตเบิ่งโลด เบิ่งโลดครับพี่น้อง โอ้ย นี่ล่ะผลงานของเคเคครับผม ขนาดเพลาเดียวนะครับนี่ เบิ่งติล่ะ โอ้ย จวดเป็นจวดว่ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เข้าเลยเนี่ย ราคานี่คุ้มค่าครับผม คุ้มค่าแฮง สังเกตเบิ่งโลดครับพี่น้อง เป็นได เป็นไดพี่น้อง เป็นได พอใจบ่ โอ้โหย จำผานลิบเลยว่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โพดหลาย โพดหลาย อู้ย จังซี่เลย ว้าย โอ้ย จำผานลิบเลยว่ะ นี่ล่ะ เขาจึงฮ้องว่าสายหูดวังหินครับผมนี่ เพิ่นผู้ใบ้นี่เพิ่นอยู่บ้านกะเอินนะครับเด้อ บ้านกะเอินครับผม อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ จัดเลย ปื๊ด พี่น้องเอ้ย เบิ่งเลยครับ เบิ่งเลย ระบบการตั้งหางของเพิ่นผู้ใบ้นี่เบิ่งเลยครับ เบิ่งเลย เป็นไงครับพี่น้อง เป็นไง คือบ่ เอ้ย โอ้โห จำลิบเลยว่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง จำลิบเลย โอ้โห โอ้ บ่อยากขี้คุยว่ะ อู้ บ่ได้โม้เด้ครับนี่ เบิ่งเลยครับ เบิ่งเลย ไร่ละ 600 นี่คุ้มแฮง บอกเพิ่นผู้ใบ้เลยว่าถ้าไถบ่ดีบ่งาม บ่เอา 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 สังเกตเบิ่งมือผมโลดครับผมนี่ สังเกตมือเด้อ สังเกตเบิ่งมือโลด ไถจังซี่นี่ถือว่าใช้ได้ โอ้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมื้อเดี๋ยวสิเอานี่มาให้ มีอยู่ มีอยู่ <coughs> เดี๋ยวจัดให้ โอ้ <coughs> เดี๋ยวมื้อที่แล้วจัดมาให้ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้การ ได้การ ไป จัดให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยเฮา ไปอีกครับ ไปอีกกระท่องก่อน โอ้โห สังเกตเบิ่งโลด นี่ครับ เบิ่งคักๆ เลยครับนี่ เป็นไงนี่ เอา เบิ่งที่ล่ะ เบิ่งโลดครับผมนี่ เป็นไงครับ เป็นไง นี่ครับ เบิ่งโลดครับนี่ ผลงานครับนี่ ขนาดเพลาเดียวได้ครับพี่น้องนี่ เบิ่งโลดนี่ เป็นไง จวดบ่ ว่าเจ้าของนาบ่ปากเลยนะครับนี่ พอใจหลายครับผม ไร่ละ 600 นี่ ให้ฮอด 800 พุ้นว่าซั่น ว้าย สังเกตเบิ่งโลดครับผมนี่ 800 ก็บ่ติว่าซั่น คุณพอใจหลาย เบิ่งโลดครับ เบิ่งโลด ในเขตอำเภอวังหินนี่ มีบ่กี่คันครับผม รถไถฟอร์ดนี่ สังเกตเบิ่งโลดครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งเลยนี่ นี่เป็นของยี่ห้อ KK ครับผมนี่ ระบบการตั้งผานนี่เพิ่นผู้ไว้เพิ่นเฮ็ดเองเบิดเลยนะครับนี่ ไถนี่บ่มีฮามครับรุ่นนี้ บ่มีฮามเลย บ่มีฮาม บ่มีภูนำพร้อม สังเกตเบิ่งโลดครับนี่ เอ้ย เอ้ย พี่น้องเอ้ย อู้ โหดหลาย จังซี่เลย อู้ ได้ใจหลาย ได้ใจหลายครับมื้อนี้ ถืกใจหลาย อู้ ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม